สวัสดีครับวันนี้ผมปุ้ย เค อาร์ นะครับวันนี้ก็จะมา ให้บริการคุณลูกค้านะครับมา ออกรถนะครับหรือว่าปล่อยรถออกหนึ่งคันวันนี้เราจะมาขอคุยแล้วก็ ให้ลูกค้านะครับ แสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์กับทาง KR Smart Car สาขาราชบุรีของเราว่า นะครับ รู้จักที่ร้านนี้นะครับแล้วก็โปรนี้นะครับได้จริงหรือไม่นะครับการรับบริการเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่าสวัสดีครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ คุณลูกค้ารู้จักที่ KR Smart Car ราชบุรีได้ยังไงครับ
พอดีส่งของอยู่เส้นโพธารามบ้านสิงห์ครับ
ครับ ครับ
ครับพี่ ก็ได้เห็นรถสวยดีก็เลยลองเข้ามาดูก็ถูกใจ
แล้วโปรที่เราโฆษณาไปออกรถสามบาทนี่ลูกค้าใช้เงินออกเท่าไหร่ครับ
สามบาทครับ
ครับขอบคุณมาก
งงๆเลยได้เลย
ครับแล้วก็การบริการหลังการขายครับใบรับประกันลูกค้าได้สิทธิ์การรับประกันอะไรบ้างครับ
ก็ได้ เช็คระยะ
ครับ
ตรวจซ่อม
ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเนาะนะครับแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรีสองเดือนเลยนะครับ
ใช่ครับพี่ ครับ
ใช้งานซื้อกับเราไปนะครับไฟไม่ติดแอร์ไม่เย็นแบตเสียโช้ครั่วนะครับมีปัญหาสองเดือนแวะเข้ามาเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับก็ ให้คุณลูกค้าแนะนำหรือว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับทาง เค อาร์ ราชบุรีหน่อยครับ
ก็ถ้าใครที่คิดจะหารถมือสองดีๆสวยๆก็ที่นี่เลยครับ พนักงานเซลล์ ช่วยดัน ทุกเคสโอเคเลยครับบริการดีเยี่ยม
ขอบคุณมากนะคุณลูกค้านะครับขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอ่าครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ